เสร็จ งานขาวดำ เสร็จตักบาตรทำบุญเรียบร้อยแล้ว เก็บของส่ง เก้าอี้ โต๊ะ วางกินข้าว คราวนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ตักบาตรทำบุญอุทิศบุญกุศลไปให้แล้ว พ่อลุงโชค ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีแล้ว รับบุญรับกุศลเด้อ มื้อเช้า
อืม
พี่ๆน้องๆแม่ป้า
อ่า ขอทางขอทาง
ร่วมกันทำบุญ
อ่า
ใส่บาตรใส่ นั่นทำบุญ สังฆทานไปให้ รับส่วนบุญส่วนกุศล ไปสู่สุคติ ภพภูมิที่ดีเด้อพ่อลุงเอ้ย นี่ก็เหลือนี่ก็มีแต่พี่ๆน้องๆแล้วเนี่ยลูกหลาน
มาเรียกขี้เตอร์กินไปขี้เตอร์น่ะ
แม่ครัว มา
มากินเขาเนี่ย
ซอย
อืม
งานบุญเนี่ย หลายมือหลายคืน
อืม
บัดนี้ก็สิบุญใหญ่พุ่นตัวเนาะ บุญแจกข้าวบุญใหญ่พุ่นละ
บ่บุญผมสิฉลองรางวัลที่หนึ่งอยู่
โอ้ยอันนั้นก็ได้ มัน
อืมผมสิฉลองรางวัลที่หนึ่งอยู่
ท่านออกไปล่ะ
เอาแม่นี่เราได้ยังก่อน
บ่แล้ว
นางวาดมีคนนั่งไหมเนี่ย
ศูนย์
มื้อใด
นะแม่นิ่นแม่นิ่นได้ยังก่อนศูนย์ยังก่อนศูนย์ศูนย์สี่หกคือหกสี่บอก
ฮะ เดี๋ยวมันจะเห็นดึง
อันบ่เลยแก
เอาละอัน
ศูนย์สี่หก
อันละอันเบิ่งกันบ่ล่ะฝานั่นแหม
อืม
ฝาโลงนั่นแหม
เบิ่ง
ฮะ
เอาบางอ้วนฝาโล่งแล้วหมายเลขไหน
เบิ่ง
เออได้ยินเขาว่ากัน
อืม
สองสองเจ้าสองคนเหรอดิว่าเจ็ดสิบห้านี่แหม
อืม
บ้านไหนไหน
เฉพาะในหกสี่มาสอง
เอ้า หกห้าก็อายุเราดิ
อยู่ในเป๋านี่แหละแม่ทั้งหมดเลย เก็บรายละเอียดมาจากทั้งหมดคือแนวอยู่
เออหกห้า
อันนี้เด้ฉันนั่นเอาทูบไปเดี๋ยวทูบไปอันนี้ฉันได้มันหลุดออกมาฉันได้จุด
ในนี่เบิด
ได้ศูนย์สี่หก
อ้าว
หกสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกนั่นละ
หลุดออกมาเป็นตัวเลขเลยน่ะ
ตัวเลขก็แม่ทูบนั่นแม่ทูบทูบ
จุดก้อนค่ะ
จุดก่อนจุดก่อนจะค่อยไป
นั่นละ มันมัน
นี่ได้แม่มา
งอเป็นตัวเลขเลยจีโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาสายตาเราอีกมากเลย
แค่มาเด้อเด้อกันลืม
อืม
แกมาในเรื่องกันลืม
โอ๊ย <laughs> จะเว้าเรื่องนี้
มา
ตา
น้องเมฆยังหยอกว่าโอ้โห
ท่านสมัยค่ะเก่งค่ะว่ะ
ป้าจิ ป้าจิถ้าพูดเรื่องเลขนะหูผึ่งเลยว่าซั่น
เก่งจะผัดแค่
บุญน่ะอาหารภาคอีสานเฮาเด้อพี่น้อง
อันนี้จุดแล้วค่อยไป
บ่ต้องคือภาคอื่นเด้อกินกันแบบนี้ล่ะกินแบบบ้านๆนี่ล่ะนี่ล่ะ
เดี๋ยว กุ้มง่ายเปิดหน้าจออยู่เพราะท่านเป็นอยู่ ลายคน
แล้วก็ของแซ่บบ้านไผบ้านมันเนาะ นี่ของแซ่บบ้านใครบ้านมันเด้อ
เออ
นี่ ก็อยู่กินกันแบบนี้ล่ะ
ป่านเฮาผู้หนึ่งแม่นยายรอเลยบัด
ในธรรมดาคุณยาย
คนบ้านๆ
สั่งของก็เป็นเก็บไปทาง
เฮ็ดบ่เป็น
ยายรอ
อันนี้ส่งจังซี่ส่งเป็นอยู่
ฮะ
ลางเที่ยกดไลค์เพิ่นก็ย้านแต่ของกดบ่ถูกต้องนะ
บ่แม่นเราขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วติ
มากินข้าวแม่ดอก
เราขึ้นไปแล้วบ่ บ่แม่นเราขึ้นไปแล้วติ เราก็เพิ่น น่าจะขึ้นไปเทิงพุ่นล่ะ
เสร็จบุญแล้วลุล่วงไปด้วยดี
ฮะ ค่ะ
บัดนี้ก็ เก็บของส่งตัวเนาะโต๊ะ
ค่ะเก็บของส่งค่ะบัดนี้
โต๊ะเก้าอี้
โต๊ะเก้าอี้ถ้วยซ้ำ
บ่ได้ซอยดอกเด้อ <laughs> บ่ได้ซอยดอกเออเดี๋ยวบอกพ่อใหญ่เรามาซอยโอ้เราบ่ทันมาจากบ้านพุ่นบ่
บ่ยากน้ำลาดอกมาเราก็เต็มขอกลมบ่ต้องไปยากน้ำลาดอก
เออ เออแม่นแม่นแม่น นี่ นี่อีกมุมหนึ่งตัวเนี่ยโอ้คนงานหลายอยู่ดอก พอลุงโชคได้บุญกุศลแฮงอยู่ลูกหลาน มาซอยเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ผู้ใดก็มาซอยบุญงานเอาแม่ป้า กินข้าวกินน้ำเด้อเด้อ เออ นี่ก็อันแม่ป้าของอัน พ่อลุงนั่นละ นี่ ลูกหลานกลับบ้าน กรุงเทพกรุงนามเบิดแล้วก็สิเหลือแม่ป้าผู้เดียวตัว กับอันเออหลานชายผู้หนึ่งเนาะ นั่นละ แล้วก็สูญเสีย สามีหัวหน้าครอบครัวเป็นอันสุดที่รักของเพิ่น ไป ก็ตามอันใบสังขารแหละก็โรคประจำตัวเราล่ะเนาะ ก็สิว่าประจำตัวก็บ่แม่นเนาะโรคร้ายแรงนั่นล่ะ บัดนี้ก็ป่วย กะทันหัน ล้มเจ็บ วาระ สามสี่ระยะสามสี่เนาะ เอา ขอให้พ่อลุงโชคไปสู่สุคติ ภพภูมิที่ดี